กดได้ยัง ดับไม่ได้ ดับไม่ได้
ได้แล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโอ้ย เริ่มหรือยัง
เริ่มแล้วเริ่มแล้วแต่ยังไม่มีใครมาดูเลย
โอเคเอ็นมาแอดมินนะโอ้ยสวย สวัสดีค่ะเพื่อนๆอาจจะไทยหรือเมียงสวัสดีค่ะเพื่อนๆ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดเลขหนึ่งให้กันมาเจ้า แต่ถ้าแผ่นยัง
ไม่ไฟสิ
อ่า แอดมินแอดมินแอดมินภาคสนามนะทุกอย่างภาคสนามหมด ได้ยังเออเขารู้มีคน สวัสดีค่ะตอนนี้มีคนดูกี่คนแล้วคะแอดมิน
หนึ่งคน
แสดงว่าเดี๋ยวขอมาดูย้อนหลังประมาณล้านคน นี่วันนี้เราจะมารีวิวคันนี้เลย Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบแปด กันนี้เลยนะเจ้าอ๋อเมืองละ <laughs> เมืองละ
นี่โมสี่ตัวนี้ตัวที่สี่
ใช่แล้ววันนี้ลดหนักจัดเต็ม ลดราคามากกว่า สี่หมื่น ของแถมมูลค่ารวม สี่หมื่น กว่าบาทเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวนี้จะมาเริ่มรีวิวกันเลยแล้วก็จะมาดูว่าท้ายคลิปของแถมน้องเพชรมีของแถมมาอย่างให้ลูกค้าห้องนะคะการบริการของเฮามีอย่างห้องเดี๋ยวเริ่มจากรีวิวตัวนี้กันเลยตัวนี้แคมรี่นะเจ้าตัวเครื่อง สองพัน ซีซี นะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปเลย สีดำนะเจ้าตัวนี้กระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมนะเจ้าแล้วก็หลอดไฟตัวนี้อ่ะหลอดไฟหลอดไฟด้วยจ้ะ อ่าหลอดไฟตัวนี้เป็นหลอดไฟ daytime running running light นะเจ้า แล้วก็มาด้วยด้วยกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลย พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ มีเซ็นเซอร์ มีเซ็นเซ็นเซอร์หน้าคือสองจุดนะเจ้าซ้ายขวา ตัวนี้ อ่ามาต่อที่ยางนะคะยางตัวนี้ขอบสิบหกนะเจ้าแม็กเดิมจากโรงงานเลย กระจกพับไฟฟ้านะคะพร้อมไฟเลี้ยวเลยเนอะตัวนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของรถคันนี้ประวัติของรถนะคะหรือว่าสำเนารถก็สามารถสแกนดูหน้ารถแบบนี้ได้ทุกคันเลยนะเจ้า อันนี้แต่งขอบกระจกรถด้วยโครเมียมนะเจ้าเพื่อความสไตล์หรูหรานะคะ ที่จะเปิดประตูรถก็ตกแต่งด้วยโครเมียม ตัวนี้มีสัญญาณการขโมยมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ หลังคาก็คือสีชุ่มหลังคาเลย สีเสมอกันเลยเจ้า แอดมินมาหัวไหมแอดมินมาหัวไหม หลังคาคือสีเสมอ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง เบาะตัวนี้นะคะคือความหรูหรา luxury เลยก็คือปรับไฟฟ้าได้ถึงแปดระดับเลยทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งนะเจ้า
ไปที่ลองไปฟังที่
อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยปรับให้ดูเนาะแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นสี สีพิเศษนะคะเบาะเป็นสีส้ม เป็นตัวสุดท้าย minor change นะเจ้าก่อนจะเปลี่ยนโฉมนะคะรุ่นนี้ แล้วก็ถ้าพ้นรุ่นนี้ไปก็เป็นโฉมใหม่ละบางคนก็ไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันเปลี่ยนแบบสไตล์ สไตล์อันนี้ก็วัยรุ่นเนาะตัวเนี้ยจะมีความแบบหรูหรา โอเคนี่ ปรับได้แบบนี้เลย เดินหน้าเดินหลังอีกเลย ขึ้น อ่ะมือบางกุดเลยนี่ เอาขึ้นลงนะคะ อ่า ตัวนี้ เอ็นได้เลย ทำไมเอ็นซ้ายอย่างนั้นล่ะ คนช้าหรืออย่างเนี้ย ขอบเนี่ย ตัวนี้นะคะเอ็นไปได้ถึงกี่องศานะ นี่ประมาณเก้าสิบองศาหรือเปล่าแอดมิน อ่าประมาณเก้าสิบองศานะคะ เพดงเพดานก็คือสะอาดสวยงามเลย ตัวนี้ ช่องแอร์เป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมนะเจ้าตั้งหน้ามีแอร์ถึงสี่ช่องเลย ตกแต่งด้วยลายไม้หรูเพื่อความหรูหราเลยค่ะ ตัวนี้ สไตล์ ผู้บริหารนะเจ้า เปิดไฟอ่ามีไฟเฮือนะเจ้าที่เก็บเป็นตรงแว่นตาก็มี อ่าสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ จะตรงแต่งนงแต่งหน้าเปิดลงมาแค่เปิดกระจกก็มีไฟแต่งหน้าให้เรียบร้อยนะเจ้า โอ้ยหัวปุกหัวปัง โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในเก๊ะรถของเขาเนี่ยมีอย่างพ้อง คู่มือนะเจ้า จากศูนย์ เดิมๆนะคะ เป็นรถมือเดียวออกศูนย์ของเขาเนี่ย เป็นรถ ประจำตำแหน่งนะคะ อืม รถเช่าองค์กรประจำตำแหน่งนะคะไม่ต้องกลัวเรื่องประวัติก็คือมีการตรวจเช็คประวัติให้ย้อนหลังลูกค้าได้เลยหากอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทัก inbox มาเลย นี่สามารถเอาเลขตัวรถเลขเครื่องยนต์ตัวเนี้ยไปเช็คกับทางศูนย์ได้เลย อยากหากอยากได้ข้อมูลประวัติย้อนหลังนะคะเอารถคันนี้ทำอย่างห้อง แต่ของเขาก็มีเหมือนกัน ถ้าลูกค้าอยากได้ก็ตักมาเลยนะเจ้า นี่ ปี สองพันสิบแปด กับวันจดทะเบียนปี สองห้าหกหนึ่ง ก็คือตรงนะคะ ปีผลิตกับอันปีออกรถก็คือตรงเลย นี่เลยประวัติใสๆเดิมๆนะเจ้า มันมีจนหนักน้ำท่วมแน่นอน โอเค ไปต่อกันด้านหลังต่อ ไอ้มามุดแล้วก็ตั้งข้าง กระจกก็เป็นออโต้นะคะ นี่ เลขต่างๆนะเจ้าเพนเพนเพจอะไรอย่างต่างๆก็คือ มีครบนะคะสติกเกอร์ รอยน็อตต่างๆนะคะมันมีการแกะแงะนะเจ้า เดี๋ยวต่อกันที่ประตูหลังกันเลยแล้วก็ด้านข้างประตูตรงนี้ลืมแจ้งเลยมีไฟตรงนี้เข้าตัว ไฟส่องหาเหรียญมันคือก็จอดหิมคันนาก็ ค้นครัวได้ อ่าตั้งหลังเดี๋ยวเข้าไปดูเอาซูมกล้องก่อนไหมเดี๋ยว ฉันไปนั่งไหนปุ้นก่อน ตัวนี้นะคะตั้งหลังก็คือนั่งสบายไปเลย มีที่วางแขนให้ตัว ตั้งหลังสำหรับลูกน้อยทำกันบ้านก็มีไฟให้นะเจ้าไปซ้ายขวามีแอร์ด้านหลังนะคะแอร์แยกซ้ายขวา ปรับความแรงได้แล้วก็ที่สำคัญด้านข้างตัวนี้สำหรับแบบมีคนเฒ่านะคนเฒ่าคนแก่นั่งตั้งหน้าเขาก็สามารถปรับเบาะคืออัน พอคือแม่คือคนเฒ่าตั้งหน้าได้เลยแบบนี้สะดวกสบาย เพดงเพดานนะคะคือสะอาด สวยงามเลย อ่าเนี่ยเขาดูราคานี่ราคาราคาก่อน ที่ขายหน้าร้านเดี๋ยวเขาจะมาดูราคาหลังไลฟ์นะคะว่าวันนี้น้องเพชรลดจัดหนักจัดเต็มจริงไหมแล้วก็ได้ของแถมมาอย่างพิเศษเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะนี่ปกติหน้าร้านตัวเนี้ยน้องเพชรขายอยู่ที่เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะเดี๋ยวมาดูท้ายไลฟ์นะคะว่าขึ้นราคาเท่าไหร่ นี่แล้วก็บอกตรงนี้ สามารถส่งของไปตั้งหลังได้ตัวเนอะสมมุติว่าบางคนของกินอยู่ใต้รถแล้วก็นั่งไปนั่งมาหิวข้าวใครกินข้าวเนี่ยมันต้องเป็นการจอดรถแล้วก็ เอื้อมไปเอาครัวตั้งหลัง เขาก็เปิดแล้วก็มือจก ซอกครัวตั้งหลังนี้ไปได้เลยนะคะถ้ามาได้ใจงานก็ปิดไว้ แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำเพื่อตัวสองช่อง แล้วก็ด้านข้างตัวเนี้ยมีที่ใส่ของได้อีก ก็คือครบเลย ตอบโจทย์สำหรับแบบสายครอบครัวก็ได้เหมือนกัน ต่อก็ติดตั้งหลังนี่เลยจ้ะ ตั้งหลังจะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่จุดเลยนะคะ นี่แต่มันมีกล้องหลังให้นะเจ้าตัวนี้ เป็นเครื่อง เบนซินธรรมดานะเจ้ายังไม่ใช่ไฮบริด โอเคเราจะมาเปิดด้านหลังดูเลยก็เอามือแกะตรงนี้ได้เลย อ่าคันนี้ฟรีดาวอยู่แล้วเนาะ ยางอารมณ์อะไรครบไหมนี่มาดูกันเลย นี่นะคะยางอะไรอุปกรณ์ต่างๆนะเจ้าก็คือมีมาให้ครบนะคะ ซิลิโคนนะคะยาเนียวก็คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะเจ้าตัวนี้ สวัสดีคนดูสามคนนะเจ้า โอ้ตั้งหลังกว้างขวางขนาดนะเจ้านี่ก็คือช่องที่เขาจะเอื้อมเบลครัวนะแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างขึ้นตัว
นั่งนั่งนั่งตรงนั่งเรือ คนก็
<laughs> เดี๋ยวคนอ่าตัวนี้นะคะก็คือ คนตัวน้อยก็นั่งได้สองคน <laughs> โอเค อ๋อแล้วลืมแจ้งไปเลยตัวนี้เติมน้ำมันสามารถรองรับได้สูงสุดถึง อี แปดห้า ตัวนี้เป็นกระจกออโต้ทั้งสี่บานเลย เดี๋ยวเปิดให้ดู กดค้างกันไว้ นี่ปิดเปิดเองปิดเองอ่ะตั้งหลังโชว์ก่อน อันนี้น้องเพชรกดตัวเดียวนะ เปิดเองปิดเองเลย ที่สำคัญตัวนี้ที่ตัวซูมเลยจะ กดม่านหลังตัวตัวนี้ซูมม่านหลัง ตัวนี้มีม่านไฟฟ้าตั้งหลังก็ตัวเจ้าเดี๋ยวน้องเพชรจะกดให้ดู โอเค อ่ากดเรียบร้อย นี่สำหรับไข่กว่าแบบคนเฒ่าคนแก่ฮ้อนกับปิดม่านเปิดม่านได้เลย อ่ะอีกทีอีกทีนะ โอเค แล้วก็ด้านข้างสี่ตัวน่ะก็จะมีม่าน ม่านอัตโนมือ เปิดได้ปิดได้อ่าเปิดได้ปิดได้ โอเคด้านหลังซ้ายขวามีม่านอัตโนมือขึ้นตัวอ่าสวัสดีคุณอาร์มพานุพงศ์นะคะแฟนคลับตัวยง นี่เอามาแกะให้ดูเลย เหนียวขนาดเหนียวก็นางงูเหมือนกัน นี่ ลูกกลมคมกริบ เอาตั้งที่ผม เดิมๆเลยนะคะ มันมีจนหนักน้ำท่วม แปลงเข้า ตัวนี้สามารถ memory ความจำว่าเขานั่งแบบไหนได้ตัวเนอร์ จำได้ถึงสองแบบทีเดียวเลย วางแก้วน้ำที่วางแก้วน้ำนะคะมีทุกบานเลย ประตูทุกฝั่งมีหมด โอเค อ่ะเดี๋ยวปิดก่อน ตัวนี้ มาดูข้างในกันต่อเลยดีกว่า พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านนะเจ้า แล้วก็ตัวนี้หนังมันลอกเนาะ เดี๋ยวเฮาหุ้มหนังข้างในเลย เดี๋ยวเฮาหุ้มหนังตัวนี้ข้างในเลยนะคะ หนังลอกตามการใช้งานนะเจ้า แต่เฮามาวัน ทาแซบแผลไม้หุ้มหนังไม้ขึ้นเลย ตัวนี้อ่าปรับฟังก์ชันต่างๆนะเจ้าได้ตี ตรงนี้เลย เพิ่มเสียงลดเสียง โอ้ เสียงพ่อขนาดลำโพงกระดัง แล้วก็ตัวเนี้ย มีระบบพูด control ให้ตัวนะคะ แล้วก็ยังมาปอตัวนี้สตาร์ทเป็นระบบ push start นะเจ้าตัวนี้ก็ ลูกค้าจะได้กุญแจไปเลยสองดอกนะคะ กระจกปรับออโต้ได้นะเจ้า มีปุ่มการเลื่อนถลายฮื้อแล้วก็มีการแจ้งเตือนถ้าแบบมีรถมาอยู่ข้างๆที่ข้างเฮามันก็จะมีไฟแจ้งเตือนฮื้อนะเจ้า ฟังก์ชันก็คือขึ้นมาครบเลย
ไม่
อ่าตัวนี้ที่สำคัญขาดไปได้เลย ไมล์น้อยมากมาอยู่ที่แปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด โอเค แล้วก็ด้านในเดี๋ยว เคลื่อนมาแล้วใช่เนาะ อ้อมมาที่อ้อม ตัวนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวแอดมินเข้ามาก่อน เพลงก็เพราะ โอ้ลำโพงบนม่วนขนาด ตรงกลางคอนโซลเนาะก็จะมีการตกแต่งด้วยลายไม้นะคะเรียบหรูดูแพง เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ปรับได้หก speed เลย มีระบบ charger ตัวนี้คือตัวตัวอารมณ์ทำเหมือนกัน โอเค ตัวนี้นะคะ มีระบบชาร์จโทรศัพท์ charger คือตัวถ้าลูกค้าใช้งานขับรถไปก็คือชาร์จไฟไปในตัวได้เลยนะเจ้า มีที่วางแก้วน้ำฮื้อนะคะ มีช่องสำหรับเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ เนาะ ยู เอส บี ฮื้อตัวนะเจ้า ช่องจุดบุหรี่ก็มี แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มตีอันเปิดปิดม่านไฟฟ้าตั้งหลัง แล้วก็ตัวเนี้ยยังมามีกล้องมองหน้ามองหลังนะคะ จะเป็น แบบกดมือนะเจ้า แต่ตัวเนี้ยรองรับ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ซี ดี แล้วก็แอร์ตัวเนี้ยเป็นแอร์แยกโหมดได้ละ แยกซ้ายขวาแยกอุณหภูมิได้โตยนะเจ้า อ๋อแยกแยกไปได้เนาะ จะปรับอุณหภูมิได้ อ่า ตัวนี้สามารถ จะปรับให้ดูอ่ะปรับอุณหภูมิแยกได้ นี่อ่าซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้ คนนี้ขี้หนาวขี้ฮ้อนก็ปรับไปเลยซาวอันนี้ขี้ฮ้อนก็เอาสิบหกสิบหกองศาก็ได้ เดี๋ยวดูโหมดต่างๆ อ่า มีโหมดในห้อง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี นะคะ ตัวนี้ อ่าตรงหลังตรงกลางมีช่องแอร์ให้สองช่อง ออโต้ออโต้ได้ แล้วก็ ตรงเนี้ย คอนโซลนะเจ้าจะเป็นบุหนังนิ่มนะเจ้า หนังนิ่มๆอันนี้ตัวลองสัมผัสดูเลยอ่าหนังนิ่มๆแบบนี้นะคะ ช่องตรงกลางนะคะ ก็จะมีที่วางแขนเพื่อตัว วางแขนเก็บของได้ ใส่ของได้ซ่อนเงินเมียได้ ถ้าใครอยากได้รุ่นซ่อนเงินเมียก็แนะนำไปเลย Camry สองจุดศูนย์ จี ตัวนี้ไปเลย อ่ะตัวนี้ก็สนอ่ะแอดมินแนะนำละใส่หัวซ่อนบอยหรือเปล่านะ นะคะหาวันใจอยู่ แล้วก็ตัวเนี้ยจะมี A-bag รอบคันมาต้องห่วงความปลอดภัยเขานับผู้ดูเป็นจุดเป็นจุดเลยหนึ่งด้านหน้านะคะอ่าเสาหน้าหนึ่งนะตรงกลางหนึ่งสอง อ่าแล้วก็เพื่อคนค้าแฮมแล้วก็ซ้ายเสานี่แฮมก็คือมีรอบกันเลยลูกค้าไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยนะรุ่นนี้เป็นตอบโจทย์อยู่แล้วเนาะ กระจกก็จะมีซ้ายขวาให้เหมือนกันมีไฟแต่งหน้าฮื้อนะคะ ปรับแสงต่างๆได้นะจ๊ะแล้วก็มีช่อง ใช้แว่นกันแดดโอเคเดี๋ยวเราต่อกันตีอันห้องเครื่องกันเลย นี่สาวสาวก็เปิดมือเดียวได้เลยนะน้องเพชรเลยตัวนี้เบ้าโชคเดิมๆนะคะจากศูนย์เลย โอเคซ้ายขวาเดิมมาซูมให้ดูเลย โชคฝาห้องเครื่องก็ยังเดิมๆแน่นๆ น็อตต่างๆนะเจ้าบ่มีการแกะแงะแต่อย่างใด แบตเตอรี่ก็เพิ่งเปลี่ยนตอนปีหกห้ามาได้นะเจ้ารุ่นนี้อันนี้แบตก็ยังใหม่อยู่เลยใช้งาน ไม่ถึงปีเลย แบตยังไม่ถึงปีเลยแบตใหม่มาก ใหม่มากอ่าตัวนี้ เครื่องยนต์นะคะ สองพัน ซีซี เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะเจ้าแล้วก็ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้า หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแล้วก็แรงบิดสูงสุดตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านิวตันเมตรนะคะ นี่เขาปามาดู สติ๊กเกอร์ก็อยู่ครบอาห้ามสัมผัสตัวนี้เนาะ ซิลิโคนทางข้างฝานี่ก็คือเดิมๆ อ่าโอเคเป็นไงลูกค้ามาดูย้อนหลังได้นะจ๊ะอันนี้ซิลิโคนก็คือยิงเข้าไปกับเป็นรอยเล็บเลยมันเคยหันเนาะ นี่ยิงเข้าไปเป็นรอยเล็บคือเดิมๆเลย โอเคปิดก็ปิดได้เลย โอเคเดี๋ยวเราวนวนทุกแถมสักหนึ่งรอบก่อนที่เราจะแจ้งราคา ตัวนี้เลย Camry สองจุดศูนย์ จี นะเจ้าปี สองพันสิบแปด ตัวนี้ราคาปกติหน้าร้านอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้เดี๋ยวลดราคามากกว่า สี่หมื่น แน่นอน จัดโปร สี่จุดสี่ เดือนเมษายนนี้เนาะ รถปีใหม่เมืองขับรถแคมรี่บิ๊กบ้านไปเลย กระดิ่งลืมเอามา กระดิ่งไม่ได้ใช้งาน ฮะ โทรศัพท์ไผ อ๋อ โอเค ตัวนี้นะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน วันนี้น้องเพชรลดพิเศษไปเลย เหลือราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะลดพิเศษไปเลย ห้าหมื่น บาท หันราคาแบบเกือบครึ่งแสนไปเลยนะคะลดพิเศษไปเลย แล้วก็ยังมาปอของแถมนะเจ้า ตัวนี้ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์น้องเพชรแถมไปเลย ประกันชั้นหนึ่งนะคะ มูลค่า สองหมื่น กว่าบาทเลยนะเจ้า แล้วก็แถมประกันชั้นสองสำหรับลูกค้าซื้อสดนะคะ แล้วก็ยังมาปอ น้องเพชรจะหุ้มหนังพวงมาลัยให้ใหม่เลยนะคะ เป็นหนังแท้ เหมือนเดิมค่ะหุ้มเหมือนเดิมเลย แล้วก็จะมี gift set พรีเมียมนะคะ มูลของคาแซบเนี่ย มูลค่าพันกว่าบาทแถมฟรีไปให้แถม แล้วก็ยังมาหมดนะเจ้า แถมน้ำมันเพื่อเต็มถังไปเลยนะคะ แล้วก็ยังมาปอแถมฟรีแถมน้ำมันเครื่องให้แถมสี่ครั้งนะคะ ในสองปี ทุกๆหกเดือนลูกค้าไปไทยบีควิกสาขาใกล้บ้านได้เลย แล้วก็ยังมาปอแถมมีฮับประกันของคาแซบแคร์นะคะฮับประกันลูกค้าไปเลยยาวๆสองปีหรือ ห้าหมื่น กิโลนะคะรับประกันทั้งหมดเก้ารายการ ถ้ารถมีปัญหาก็คือสามารถเข้าศูนย์ซ่อมได้ฟรีทั่วประเทศนี่เลยนะเจ้า มาต้องกลัวเรื่องคุณภาพนะคะ ถ้าคนไหนสนใจก็เข้ามาจับมาจองได้เลยตัวนี้ฟรีดาวน์นะคะมาต้องดาวน์สักบาทเลยนะเจ้าลูกค้า แล้วก็ฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ที่ประมาณหมื่นสอง หมื่นสองแปดสิบสี่งวดนะคะ ถ้าอยากเข้ามาดูตัวแต้มาลองขับก็เข้ามาได้เลยที่โชว์รูมเฮานะเจ้าเอแซนะคะ อยู่ตรงข้ามกับข้าวต้มในดำนะคะ เส้นถนนเจริญเมือง ถ้าหาบัตรปะก็โทรมาเลย ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า ห้า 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 เอ้ยมาปอสำหรับราคาพิเศษกันนี้ วันนี้เรามีรถเข้ามาแหมสามกันไปเลย เอาติดตัวท็อป หนึ่งจุดหก จี นะคะหนึ่งคัน แล้วก็จะมีน้องไม้เข้ามาก็คือ Camry สองจุดห้า สองจุดห้า เอช วี ตัวนี้เป็น รุ่นมีอ่า ระบบนำทางนะคะ Navigator แล้วก็เป็นระบบไฮบริดตัวปี สองพันสิบหก แต่ราคานี่เราไปได้ตั้งเตือกำลังมาลงเทรลเลอร์สดๆ ใหม่ๆเจ้านี้เลย เดี๋ยวน้องเพชรปาไปดูเลย อ่า เดี๋ยวปาไปดูแคมรี่ก่อนเลย ไปเลย เดี๋ยวไปเอาขาแจก่อน วนไปดูแคมรี่เลย ตัวนี้ โอ้ยสวยงามมาก ไหนมาตั้งหลังก็ดูตั้งหลังก่อนเลยก็ได้ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะเจ้า รักโลกตัวโลกรักเราไหมอ้าว ร้อนจะเป็นลมแล้ว รักโลกโลกเราเราไหม เปิด อุ้ย ตัวนี้มีกล้องมองหลังมาตัว นี่เราจะปาไปดูก่อนเนาะแต่ราคาเดียวก็มาติดตามกันนะเพจเอาว่า รุ่นนี้ขายที่ตัวไหนนะคะ ตัวนี้ยังอะไรค่ะ ครบเหมือนเดิม โอเค ตัวนี้ปิดฝากด ปิดฝาหลังได้เลย ค่ะนี่ก็ตั้งหลังนะเจ้าเป็น เบาะ สวยงามเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นสีเบจแล้วก็มี
ไฟไฟไฟ
อู้มีไฟเออสำคัญลืมไม่ได้มีไฟขึ้นตัวแล้วก็มีแอร์ตั้งหลังนะเจ้าดูลางไปแพ้กันแต่กี้เลยแต่ตัวนี้เป็นไฮบริดตัว เอาเอาเอา โอเค ข้างหน้านะเจ้า ก็คือหรูหรามาแพ้กันแต่กี้เลยแต่ตัวนี้น้องไม้มาแรงแต่ค่ะตัวนี้ก็เป็นกระจกออโต้ทั้งสี่บานเหมือนกันตัวนี้ไม้อยู่ที่เดี๋ยวดูไม้ก่อน ปรับปรับได้แปด แปดระดับเหมือนกันเลย โอ้ยเครื่องเงียบมาก เครื่องเงียบมากเลยตัวเนี้ย ตัวนี้ก็คือเรื่องเงียบเรื่องเงียบ มีสตาร์ทแล้วก็คือเอาฉันสตาร์ทแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย โอเคอ่ะมาซูมมาใกล้ๆเลย ตัวนี้มาอยู่ที่เจ็ดหมื่นสี่พันเท่านั้นตัวตะกี้ไหมแปดพันเออแปดหมื่นเจ็ดตัวนี้ไหมเจ็ดพันเจ็ดหมื่นสี่ เกียร์ก็คือหก speed เหมือนกันตั้งหน้าก็คือตกแต่งไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะแต่ จะต่างตรงที่ตัวเนี้ยเพื่อจะประหยัดน้ำมันนะเพราะเป็นเป็นตัวไฮบริดนะคะ โอเคถ้าอยากรู้ราคาเพิ่มเติมก็เดี๋ยวติดตามหน้าเพจได้เลยเพราะว่าตอนนี้ รถกำลังมาเนาะดูใส่ไปตีนก่อน เขายังไม่ได้แจ้ง รถกำลังมาเขายังไม่ได้แบบลงราคาเถอะเดี๋ยวติดตามวันสองวันเนี้ย จะลงแน่นอนนี่ตัวไฮบริดแบบนี้เลยนานๆเข้ามาทีนะคะลูกค้าพลาดไปได้เลย กระจังหน้าก็คืออุ้ยกระจังหน้าจะมีความสวยงามกว่า นี่มันจะมีความลูกเล่นนะเจ้า ตัวไฮบริดเนาะ นี่เลย เดี๋ยวต่อกันด้วยแหมสองกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมี เอาติด หนึ่งจุดหก จี และเจ้าสองกันปี สองพันสิบแปด ไม่ไปถึงแสนสักกันเลยเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวค่อยมารีวิวเต็มๆตัวนี้คันนี้นะคะลูกค้าไม่อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสาม เท่านั้นเป็นตัวท็อป ราคาเดี๋ยวมาแจ้งแหมกรรมติดต่อติดตามได้อันหน้าเพจเหมือนกันเลย เราจะให้ดูสภาพคร่าวๆก่อนเนาะ ถ้าท่านใดสนใจจะจองแบบปีใครหันปีใครใครมาลองครับก็เข้ามาก่อนได้เลยราคาว่ากัน มาก่อนนะมีสิทธิ์ก่อนนะเจ้าเนาะโอเคตั้งหลังก็คือเบาะหนัง สวยงาม กว้างขวางเลย แต่จะน้อยกว่าแคมรี่ไปหน่อยแต่ก็คืออยู่ระดับตีคันใหญ่เนาะระดับตีกันใหญ่ อะไรก็ครบเหมือนกันเลย อ่าโอเค ไฟหน้ามีไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ให้ตัวตัวนี้ เลขทะเบียนก็สวย สี่ สาม สี่ มามาตามกันที่คันเลย อีกคันก็รุ่นเดียวกัน ปีเดียวกัน ต่างกันที่เลขไมล์เท่านั้น ตัวนี้ ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ ไมล์น้อยเหลือเก่าแหม ไมล์มาถึงแสนแต่ได้ขับแน่นอนนะเจ้า ของเขา โอ้ย สวยงามมาก ตัวท็อปอะไรครบนะคะ ตัวท็อปอะไรครบเลย ตัวนี้ราคาก็ เดี๋ยวมาแจ้งแหมกำละกันเพราะว่าเพิ่งเข้าใหม่เนาะยังไม่ได้แบบตั้งราคาเตื้อ ใช่สดร้อนๆเลย แล้วก็แม็กก็คือเดิมๆโรงงานเลยแบบนี้เลย เป็นรุ่นตัวท็อป ทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้แหมกำแล้วกันเนาะว่า แต่ละกันราคาเท่าใดนะคะในจะทำคลิปลงและรถเข้าใหม่สามกันนะเจ้ารถหรูรถอันสไตล์อันผู้บริหารนะคะ โอเค อู้ตรง กลางนี่บอกอ่านี่รถเขาก็จะมีแบบเยอะอย่างนี้เลยแผนเขาดูเลย มีทุกรุ่นเลยรถเก๋งส่วนมากจะเน้นเป็นโตโยต้านะคะ ยาริสก็มีส่วนมากจะเป็นยาริสอัลติส วีออสแล้วก็ รีโว ฟอร์จูเนอร์ก็มี ถ้าท่านใดสนใจก็ตัก inbox มาได้เลยสอบถามข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมได้ แล้วก็ตะกี้แคมรี่เหลือจาก เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหลือ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ลดไปเลย ห้าหมื่น บาท ถ้าสนใจก็ตัก inbox ย้อนหลังได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวอาทิตย์หน้า วันอังคารสามโมงมีไลฟ์สดอะไรอย่างหรือว่ามีคลิปทำคลิปอะไรอย่างก็ฝากลูกค้าติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้น้องเพชรลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันวันในวันอังคารสามโมงอาทิตย์หน้า จะไลฟ์สดเกี่ยวกับอย่างก็ติดตามหน้าเพจด้วยนะเจ้าวันนี้ลาไปก่อนเจ้า